สุขภาพดีไม่มีซื้อขายใช้เงินเท่าไรถึงจะได้มา
เอาละครับคุณผู้ฟังครับในขณะนี้นะครับอยู่กันในช่วงสุขภาพดีไม่มีซื้อขายในเช้าวันอาทิตย์นะครับพบแล้วก็พูดคุยเช่นเคยนะครับกับท่านอาจารย์นายแพทย์ศักดิ์ชัยพานิชวงศ์นะครับวันนี้ท่านจะมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังในประเด็นที่ถือว่ายังอยู่ในความสนใจนะครับเรื่องของภาวะลองโควิดจะเป็นอะไรยังไงบ้างนั้นในขณะนี้ท่านอาจารย์ศักดิ์ชัยอยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับอาจารย์ศักดิ์ชัยครับ
สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับอาจารย์ครับเรามาพูดถึงเรื่องของภาวะลองโควิดครับอาจารย์ก่อนอื่นเรียนถามอาจารย์อย่างนี้นะครับว่าภาวะลองโควิดคืออะไรครับอาจารย์แล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นภาวะลองโควิดแบบนี้จะมีอาการยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็ภาวะนี้รู้สึกเราจะพบกันได้บ่อยมากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็โดยปกติในผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยครับ หลายรายนะครับ มีอาการหลังจากหายโควิด สิบเก้า เป็นอาการระยะยาวนะครับ
อืม
ที่อาจจะเกิดขึ้นกับร่างกายโดยอาการเนี้ยต่างๆเนี้ยเรียกว่า post covid นะครับ
ครับ
หรือ long covid ก็ได้นะครับ ที่เราจะใช้เป็นเทรนด์ทั่วๆไปนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะชวนทุกคนมารู้จักกับคำนี้ให้มากขึ้นนะครับ ภาวะเอ่อลองโควิดนะครับ คือภาวะของคนที่หายจากโคการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ย แต่ยังมีอาการต้องเผชิญกับอาการที่หลงเหลืออยู่ครับ
ครับ
แม้แบบว่าเชื้อโควิด สิบเก้า จะหายไปแล้วนะครับ จากร่างกาย แต่อาการบางอย่างก็ไม่ได้หายไปด้วยนะครับ อาการลองโควิดเนี่ยมีพบได้ในแต่ละรายเนี่ยแตกต่างกันไปมากนะครับ อาการลองโควิดเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ตั้ง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่หายรักษาหายแล้วนะครับ
ครับ
พบมากในกลุ่มที่ผู้ป่วยมีกลุ่มอาการป่วยรุนแรงนะครับ เช่น คนที่มีเชื้อลงปอด หรือมีโรคเรื้อรังโรคประจำตัวอื่นๆร่วมด้วยครับ สิบอาการ
อืม
สิบอาการ สิบอาการของลองโควิดที่พบได้บ่อยๆมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ก็อาการที่หนึ่ง อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายกว่าปกตินะครับ
ครับ
สอง เอ่อ ปวดกล้ามเนื้อและข้อต่อครับ สาม อาจจะมีไข้ต่ำๆ ไอเรื้อรัง เจ็บคอนะครับ สี่ หายใจถี่หอบเหนื่อยครับ ห้า รับรสได้กลิ่นน้อยลงนะครับ
ครับ
หก ปวดหัว สาม สมาธิสั้นนะครับ
ครับ
เจ็ด เนี่ยใจสั่นรู้สึกแน่นหน้าอก แปด นอนไม่หลับหรือหลับยากขึ้นนะครับ
อืม
เก้า อาจจะมีภาวะวิตกกังวลซึมเศร้าได้นะครับ แล้วก็สิบเนี่ยก็มีท้องเสียท้องอืดได้ครับ เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นอาการจะหลากหลายได้มากมากเลยครับ
อืม
คุณแบงค์ครับ
อื มครับอาจารย์ครับโอ้โหฟังแบบนี้แล้วนะครับเรื่องของภาวะลองโควิดเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่หายจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วมีอาการเหล่านี้ที่อาจารย์ได้บอกมาในระยะยาวนะครับอาจารย์ครับอาอาการเหล่านี้ครับอาจารย์ในช่วงเวลาที่นานๆไปเนี่ยจะหายไหมครับอาจารย์ครับ
ก็หายได้ครับแต่ว่าขึ้นกับสภาพความสมบูรณ์ของแต่ละคนนะครับ
ครับ อืม
ก็หายได้ครับผม
อืมครับอาจารย์ครับแล้วก็มาถึงคำถามต่อไปครับอาจารย์อันนี้น่าจะอยู่ในความสนใจมากๆหากเกิดภาวะลองโควิดเนี่ยเกิดขึ้นในกลุ่มผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวอยู่เดิมแล้วในกลุ่มผู้ป่วยก็ดีนะครับหรือในกลุ่มผู้สูงอายุก็ดีตรงนี้จะมีอันตรายมากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์รวมถึงคำถามที่ว่าหากได้รับวัคซีนในการป้องกันโควิด สิบเก้า ครบแล้วก็จะสามารถป้องกันเรื่องของภาวะลองโควิดได้ตรงนี้จริงๆแล้วเป็นจริงมากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์ครับ
ก็ต้องขออนุญาตชี้แจงก่อนนะครับก็คือจากข้อมูลนะฮะยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด
ครับ
สิบเก้า เนี่ยในประเทศจีนนะฮะ เกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคนชราที่มีอายุมากกว่า แปดสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ในขณะที่ยอดผู้ป่วยเสียชีวิตเนี่ยที่อายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปีเนี่ยครับมีน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง จึงทำให้เราทราบว่าผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย เอ่อจะมีความเสี่ยงรุนแรงถึงชีวิตได้มากกว่าวัยอื่นๆนะครับ
ครับ
แม้ว่ายังไม่มีหลักฐานออกมาระบุอย่างแน่ชัดนะครับว่าทำไมผู้สูงอายุถึงมีความเสี่ยงต่อโควิด สิบเก้า มากกว่าวัยอื่นๆแต่ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านทางการแพทย์นะครับระบุว่าผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีจะมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัสและมีอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับแม้ว่าสุขภาพโดยรวมของคนคนนั้นน่ะก่อนที่จะติดเชื้อน่ะแข็งแรงสมบูรณ์ดีมาก็ตามนะครับ
ครับ
ยิ่งผู้สูงอายุเนี่ยที่มีโรคประจำตัวนะครับเช่นโรคหัวใจเบาหวานปอดตับไตและอื่นๆนะครับก็จะยิ่งเสี่ยงมากขึ้นด้วยนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยให้ข้อสังเกตว่าอาจจะมาจากระบบภูมิคุ้มกันที่ต่ำลงเมื่ออายุที่มากขึ้นของตามวัยนั้นๆเองก็ได้นะครับ
ครับ
เมื่อผู้สูงอายุในครอบครัวของเราเนี่ยตกเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับต่อการติดเชื้อไวรัสแบบนี้ เราก็จะมีวิธีการดูแลการติดเชื้อในช่วงนี้อย่างไรนะครับก็ลองให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของ เอ่อหน่วยงานป้องกันโรคติดต่อในสหรัฐอเมริกาหรือเรียกว่าที่เรียกว่า ซี ดี ซี นะครับ
ครับ
หรือว่าก็องค์การอนามัยโลกก็ได้นะครับ ดับเบิลยู เอช โอ เพื่อป้องกันผู้สูงวัยที่อยู่ในบ้านนะครับ แต่อาวุธที่สำคัญของการที่จะป้องกันเรื่องของการติดเชื้อโควิดหรือลองโควิดนะครับอาวุธที่สำคัญเลยคือวัคซีนครับคุณแบงค์ครับ
ครับอาจารย์ครับ
วัคซีนเนี่ยคุณแบงค์ทราบใช่ไหมครับว่าคือจริงๆการผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นวัคซีนที่ผลิตที่ขึ้นมาใช้ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะฮะ
อืม
หลักการของวัคซีนเนี่ยก็คือการเอาเชื้อเนี่ยเชื้อโรคมาทำให้อ่อนแรงจนไม่สามารถทำให้เกิดโรคในร่างกายได้นะครับ มาผลิตเป็นวัคซีนแล้วฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อ สร้างภูมิต้านทานขึ้นมานะครับเหมือนกับในโควิด
ครับ
สิบเก้า ที่นำเอาเชื้อก่อโรคโควิด สิบเก้า หลายๆสายพันธุ์นะครับ ต่างๆมาทำวัคซีนแล้วฉีดเข้าไปในร่างกายของมนุษย์เพื่อให้สร้างภูมิคุ้มกันต้านทานขึ้นมานะครับ เอ่อวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ทุกประเทศผลิตเนี่ยผ่านการทดลองในขั้นตอนของสัตว์ทดลองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
มีการฉีดในอาสาสมัครที่เป็นจำนวนที่เป็นมนุษย์จำนวนมาก และก็มีการติดตามผลนะครับ ซึ่งพบว่าผลดีนะครับในการป้องกันโรค เนื่องจากร่างกายมีการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาได้ทำให้ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามยังต้องศึกษานะครับ ต่อไปว่าภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นนี้จะยังคงอยู่ระยะยาวหรือไม่ และอีกประเด็นหนึ่งคือโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นไวรัสโคโรนานะครับ คุณแบงค์ครับ
ครับ
มีการกลายพันธุ์อยู่ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ จึงยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยสามารถครอบคลุมการระบาดในระยะยาวได้หรือไม่
อืม
ก็อาจจำเป็นจะต้องฉีดทุกปีเหมือนไวรัสไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าเนี่ย ก็คงอาจจะต้องติดตามข้อมูลนี้ต่อไปนะครับ ในประเด็นพวกนี้ครับ
อืมครับ ครับอาจารย์ครับก็ในทางการแพทย์ในมุมมองของอาจารย์เองนะครับในขณะนี้เรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า ผมเชื่อว่าในพี่น้องประชาชนหลายๆท่านหลายๆคนก็คือน่าจะฉีดเข็มสามมาแล้วคราวนี้ครับอาจารย์ในเรื่องของเข็มที่สี่เข็มที่ห้าในมุมมองของอาจารย์ตรงนี้ยังมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์ครับ
อันนี้ข้อมูลก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่พอสมควรนะฮะแต่ว่าถ้ามีโอกาสมีการเข้าถึงวัคซีนได้เนี่ย
ครับ
เข็มที่สี่ที่ห้าก็พอฉีดได้ครับ เพื่อป้องกันในโรคโควิด สิบเก้า ก็ยังพอมีข้อมูลอยู่ครับ
อืมครับผมอันนี้ก็ต้องฝากไปยังพี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนตรงนี้นอกเหนือจากการป้องกันความรุนแรงของโรคที่หากติดเชื้อแล้วเนี่ยโรคความรุนแรงของโรคก็จะลดลงนอกจากป้องกันตนเองแล้วก็ยังสามารถที่จะป้องกันนะครับในเรื่องของคนที่เรารักแล้วก็คนในครอบครัวได้อีกด้วยตรงนี้ก็อยากจะฝากกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ทุกท่านนะครับที่รับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับเรื่องของวัคซีนก็ยังคงมีความสำคัญนะครับอาจารย์ครับคราวนี้ครับในเรื่องของวิธีการป้องกันภาวะลองโควิดรวมถึงวิธีการดูแลฟื้นฟูร่างกายตนเองนะครับหลังจากที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า รักษาจนพ้นระยะเวลากักตัวแล้วตรงนี้ต้องทำยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับผมก็การป้องกันภาวะลองโควิดนะครับที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันการติดเชื้อนะครับก็คือไม่ควรจะเป็นนะครับซึ่งผู้ที่มีอายุตั้งแต่ห้าปีขึ้นไปเนี่ยสามารถป้องกันโควิดด้วยการฉีดวัคซีนนะครับซึ่งมันจะลดอุบัติการณ์การติดเชื้อนะครับและวัคซีนเองเนี่ยก็ลดการติดเชื้อของสายพันธุ์โอไมครอนได้ระดับหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ลดอาการรุนแรงได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ งานวิจัยในสหราชอาณาจักรนะครับพบว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยลดอาการในช่วงหนึ่งเดือนแรกได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อืมครับ
และที่สำคัญเนี่ยวัคซีนเนี่ยสามารถลดภาวะลองโควิดได้นะครับ แต่วัคซีนเองก็ยังไม่ได้เป็นมาตรการเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับต้องร่วมกับการทำอื่นๆนะครับเช่นการสวมหน้ากากที่กระชับใบหน้านะครับ
ครับ
การหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดนะครับและบริเวณภายในอาคารที่มีอากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะครับ การตรวจหาเชื้อนะครับเมื่อมีความเสี่ยงนะครับการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรจากผู้อื่นนะครับและการล้างมือที่เป็นประจำด้วยสบู่และน้ำหรือแอลกอฮอล์เจลนะครับก็ยังเป็นวิธีการป้องกันการติดเชื้อที่ใช้ได้กับไวรัสโควิดทุกสายพันธุ์รวมถึงการโรคติดเชื้อทางเดินหายใจอื่นๆด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนวิธีการดูแลร่างกายตนเองหลังจากติดเชื้อหลังหรือหลังจากรักษาโควิด สิบเก้า แล้วนะครับมีหนึ่งนะครับ นอนหลับพักผ่อนให้เหมาะสมครับโดยตื่นนอนให้ตรงเวลานะครับ หลีกเลี่ยงคาเฟอีนอาหารมื้อดึกหรืองดการดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่นะครับอย่างน้อยสี่ชั่วโมงก่อนนอนนะครับเพราะจะทำให้เราได้หลับและมีคุณภาพการหลับที่ดีครับ สองนะครับ
ครับ
พัฒนากล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจนะครับเช่นกล้ามเนื้อกระบังลมและกล้ามเนื้อยึดซี่โครงด้วยการฝึกหายใจเข้าออกนะครับ โดยในแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณห้าวินาทีนะครับทำสิบครั้งต่อรอบนะครับประมาณ สามถึงห้า รอบนะครับต่อต่อวันนะครับแล้วก็ระหว่างรอบเนี่ยให้พัก สามสิบถึงหกสิบ วินาทีนะครับ ด้วยการออกบริหารปอดแบบนี้นะครับจะช่วยเพิ่มความสามารถในการหายใจให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับลดอาการเหนื่อยหายใจลำบาก ช่วยขับเสมหะด้วยนะครับ
ครับ
และป้องกันการเกิดภาวะปอดแฟบนะครับ โดยสามารถทำได้ทุกเวลาทุกวันทุกที่นะครับ แล้วก็รวมทั้งควรออกกำลังกายแบบแอโรบิกหรือ cardio นะครับประมาณวันละสามสิบถึงหกสิบ
อืมครับ
นาทีด้วยนะครับ
ครับ
ประมาณ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์นะครับเช่นอะไรบ้างครับก็เช่นการเดินเร็วรอบๆบ้านก็ได้นะครับ
ครับ
ย่ำอยู่กับที่ก็ได้ครับหรือการเต้นแอโรบิกก็ได้ครับพวกนี้ต่างๆเหล่านี้ทำให้ร่างกายได้ขยับเนี่ยครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการระบบหายใจและการไหลเวียนของเลือดนะครับเพิ่มการทำงานของหัวใจและปอดทำให้ไม่เหนื่อยง่ายนะครับ อันที่สามนะครับ
ครับ
ควรมีการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับโดยเฉพาะกล้ามเนื้อบริเวณหลังส่วนบนสะบักนะครับและลำตัวด้านข้างนะครับเพราะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่ช่วยขยายกระบังลมและซี่โครงนะครับทำให้หายใจได้ดีขึ้นนะครับ หากกล้ามเนื้อเหล่านี้มีการตึงตัวหรือยึดเกร็งนะครับทรวงอกจะไม่สามารถขยายตัวได้เต็มที่เลยครับคุณแบงค์
อืม ครับผม
พื้นที่ในทรวงอกเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับทำให้ประสิทธิภาพเอ่อทำให้สมรรถภาพการทำงานของปอดเนี่ยก็ลดลงตามเช่นกันโอกาสติดเชื้อหรือการหายมันก็จะอาจช้าล่าช้าลงได้และอาจจะเกิดภาวะของลองโควิดได้ครับคุณแบงค์ครับ
ครับ อืม ครับ อาจารย์ครับ ก็ในเรื่องของการดูแลแล้วก็ป้องกันตนเอง หรือการฟื้นฟูร่างกายตนเองหลังจากที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า รักษาจนหายดีแล้ว ขั้นตอนนี้มีความสำคัญนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ได้แนะนำนะครับ ในเรื่องของการปฏิบัติไปเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ กับคุณผู้ฟัง แล้วก็ผู้ที่กำลังจะฟื้นฟูร่างกายตนเองหลังจากที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ อาจารย์ครับสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากความห่วงใยถึงคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่ในขณะนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ในขณะนี้การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็ยังมีอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าตัวเลขเนี่ยก็อาจจะอยู่ระดับต่ำๆนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราอย่าประมาทนะครับ ซึ่งการที่ระดับการป้องกันโรคได้ดีอย่างเงี้ยก็เพราะการมีการใช้วัคซีนแล้วก็มีการดูแลตนเองได้อย่างดีนะครับ ก็แล้วก็ปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า ด้วยนะครับ ก็ผมนะครับอยากจะขอให้คนไทยทุกคนนะครับช่วยกันดูแลสุขภาพตนเองนะครับและก็สุขภาพใจด้วยนะครับให้เข้มแข็งนะครับควบคู่กันไปด้วยนะครับเราจะได้รอดพ้นจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อยากจะฝากถึงคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับในเรื่องของการป้องกันตนเองการดูแลตนเองนะครับยังเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์ครับที่นำคำแนะนำแล้วก็ข้อปฏิบัติต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของเอ่อภาวะลองโควิดนะครับมาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านได้รู้จักแล้วก็ได้รู้วิธีการป้องกันขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับคุณแบงค์ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ